4วันเกิดมีเฮพ่อตกใจรวย10 ล้าน บารมีท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา4วันเกิดนี้เรามาเปิดไพ่เสี่ยงทาย พ่ออาจจะวิ่งเข้ามาหาท่าน พ่อรวยแล้ว10 ล้านอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นแก่ตัวเรา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเรามาเสี่ยงทายกัน ดูซิว่าวันเกิดไหนพ่อจะตกใจ รวย10 ล้านมีเฮแน่ อำนาจบารมีวาสนาคนเกิดวันแรกคนเกิดวันอังคาร บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มทำให้ สิ่งต่างๆเข้ามาหนุนนำ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาความเร่าร้อนความร้อนแรงบังเกิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะบังเกิดในโชคชะตา จะมีอะไรบางอย่างเข้ามาโชคชะตาเข้ามาทันทีทันใดทำให้ เศรษฐีใจใหญ่อย่างท่านเจริญรุ่งเรืองหัวใจมันพองโตเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังแต่ใครบางคนก็มีการชิงไหวชิงพริบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านจะมีการตัดสินใจ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองบางครั้งบางคราวอาจจะรวยเป็น10 ล้าน นะครับเพราะว่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาเราก็ประหัตประหารกลับไป นะครับใครบางคนจะมาสู้ตัวท่านสู้ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นเรื่องปกติยิ่งสูงมากศัตรูก็ยิ่งเก่งมาก อำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เจอเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าหรือว่าธุรกิจเก่าหรือว่าจะเป็นนะครับเพื่อนร่วมหุ้นเก่าๆเข้ามาเจรจาเข้ามาต่อรองเข้ามาดึงผลประโยชน์เพราะว่าเขาเห็นในสิ่งที่ท่านเป็น ด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง นะครับเรื่องราวใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดนะครับเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมีบ้างแต่ว่าไม่ต้องติดขัดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าท่านจะสามารถแก้ไขได้เอาชนะศัตรูหมู่มารได้ บุญกุศลวาสนาเข้ามาเงินทองจะไหลมาเทมาเข้ามาประเดประดัง ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ช่วงชะตาในช่วงนี้ท่านควรที่จะต้องตัดสินใจให้รอบคอบ สิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวสิ่งไหนดีก็เร่งรีบจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพุธ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโต ตั้งแต่ ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มาร นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ตกข้องมีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องยุ่งนะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญยืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงใน ระยะเวลานี้นะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงชะตาของท่าน ผมบอกถึงโชคชะตาว่ามันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพฤหัสบดี โชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี ความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน บ้านหลังใหม่รถใหม่ป้ายแดงข่าวดีกำลังจะเข้ามาประเดประดัง หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ดวงชะตากำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายสิ่งดีๆกำลังจะมุ่งมั่น เอาจริงเอาจังแต่เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมองหาอะไรบางอย่างเข้ามาในชะตาชีวิต สุขสมสมหวังดังใจหมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้น ธุรกิจส่วนตัวเกิดขึ้นในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาจะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรผันไปแต่โชคชะตาของท่านอาจจะรู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าว กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่า ช่วงนี้จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษคอยระแวดระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินของท่านจะมีการโยกย้ายและท่านก็ระวังใครจะหักหลังระวังคนจะเอาเปรียบระวังคนที่จะคอยทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ แต่โชคชะตาบอกได้เลยว่าช่วงนี้ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว บุญกุศลวาสนาใครบางคนจะนำพาโชคลาภบารมีสิ่งดีๆจะบังเกิดการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การยื้อแย่งเรื่องราวร้ายๆจะได้มาลายหายไปสิ้น การเฉลิมฉลองมีเฮเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรบางอย่างที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่ในมากที่สุดในชีวิต โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ โชคชะตาในช่วงนี้เตรียมตัวนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านระวังกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รถใหม่ป้ายแดงบ้านหลังใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองการตัดสินใจในครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ประสบความสำเร็จในการตัดสินใจเพราะว่าดาบมีสองคมจะต้องระแวดระวังอาจจะบาดถูกตัวท่านก็ได้ ความปังความเฮงเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินจะไหลลงมาจากฟ้า นะประสบความสำเร็จการกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆจะมีเรื่องตึงเครียด ต้องควรที่จะต้องพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่าตนเองจะต้องถอนลมหายใจ นะครับถอนลมหายใจกับปัญหาต่างๆเหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะเฮง เมื่อไหร่จะปัง เงินมันหล่นลงมาเต็มกระบุงหรือยังนะครับได้เงินมาเท่าไหร่ต้องจ่ายหมดนะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเงินทองไหลมาเทมานะครับธรรมะธรรมโมเกิดขึ้นในโชคชะตา รู้สึกว่าอะไรบางอย่างจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอ้อมไม่ได้ ถ้าอ้อมแล้วจะมีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดเงินหล่นลงมาเต็มกระบุงก็รับทองมาก นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะมีคนนำพามาให้ ความประสบความสำเร็จความสุขสมหวังดังใจหมายหญิงสาวคนหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง ในโชคชะตามีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ก็ต้องระแวดระวัง ความซึมเศร้า ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าติดกับดัก ความสุขสมหวังดังใจหมายการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆจะเริ่มคลี่คลายและก็จะเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา เงินหล่นลงมาเต็มหรือยังถ้าเต็มแล้วก็เริ่มมันทำคุณงามความดี สุขสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาท่านกำลังจะเปลี่ยนไป ความสุขความเจริญความร่ำรวยกำลังจะเข้ามา แรงสนับสนุนของครอบครัว จะหนุนนำดวงชะตา เพราะฉะนั้นอย่าลอกนอกลู่ลอกทาง บอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีแรงสนับสนุน ความมั่นคงทางด้านเรื่องการงานการเงิน ความประสบความสำเร็จ ในการครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะประเดประดังเข้ามา ความสุขความเจริญ โชคลาภเงินทองวาสนา คำแนะนำดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความมั่งคั่งร่ำรวยจากการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นองค์กรตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับเงินเดือนมากขึ้น จะได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ชีวิต ดวงชะตาตกพลังอำนาจ มีความสำเร็จมีการแนะนำไปทางทิศทางที่ดี ทำให้โครงการแบบแผนต่างๆที่ท่านวาดฝันไว้จะประสบความสำเร็จ มีหนทางเดินใหม่ มีความสมดุลในชีวิต เกิดความมั่นคง ท่านควรควบคุมกิจการนี้เอาไว้อยู่ เพราะว่าอำนาจสิ่งเหล่านี้มันเกินกำลังที่ท่านจะคาดหวัง ลักษณะดวงดาวอังคาร ราศีมังกร ราศีต่างๆ สนับสนุนดวงชะตาของท่าน เรื่องเพศภัยสงครามหลบหลีกกับปัญหาต่างๆได้เลย ช่วงชะตาช่วงนี้ไม่ควรที่จะปะทะ การต่อสู้อำนาจบารมีวาสนาการบริหารงาน หลบหลีก นะครับ การปะทะไม่เกิดผลดีกับตัวท่าน เงินทองรับทรัพย์รวยโชคก่อน อำนาจบารมีวาสนา ค่อยจัดแจงตามแบบแผน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านอย่างรวดเร็ว คนที่มีพลัง นะครับ เป็นคนที่มีความจดจำในความสำเร็จ บุคคลคนนี้กำลังจะเข้ามาในโชคชะตาชีวิต เพราะฉะนั้น ท่านจงคิดว่าบุคคลท่านนี้เป็นคนในลักษณะไหน ก่อนที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาในโชคชะตา